หนึ่งสองสามมาเลย สิบนิ้วครับสิบนิ้ว Bluewave ตู้นอนรถ ตอนเดียวนะครับ สิบนิ้ว Bluewave ร้อยแปดสิบนะครับ เท่าไหร่ต้องกดสกอร์ดูหน่อยร้อยสี่สิบกว่ากว่า กดโอเคให้หน่อย ร้อยสี่สิบจุดแปดที่เก้าร้อยสิบเก้าวัตต์ นะครับ ตู้นอนสิบนิ้วตอนเดียวรถบ้านๆนะครับอันนี้ test ความดังให้ดูเฉยๆไม่ใช่ test รถแข่งคนละเรื่องกันนะครับ ก็สนใจติดต่อร้าน careautosound ได้นะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวได้ไปลง TikTok